สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำน้ำตะไคร้ใบเตย น้ำสมุนไพรบรรจุขวด รสชาติหวานหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับน้ำตะไคร้ใบเตยถือว่าเป็นน้ำสมุนไพรที่มีสรรพคุณเยอะนะคะ และส่วนผสมก็ไม่เยอะเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นใบเตยค่ะ แม่ซีใช้ประมาณ 15-20 ใบนะคะ ตะไคร้ 10 ต้น น้ำเปล่าใช้เยอะกว่านี้นะคะ ตัวนี้แค่นำมาโชว์ค่ะ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี แล้วก็สุดท้ายเกลือป่นค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาจัดการหั่นตะไคร้แล้วก็ใบเตยกันก่อนค่ะสำหรับตะไคร้นะคะ ล้างให้สะอาด ลอกเปลือกแก่ๆออกให้หมด จากนั้นก็หั่นเป็นท่อนสั้นๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใบเราจะไม่ใช้ค่ะ ใช้แต่ลำต้นนะคะ จากนั้นก็บุบให้พอแตกค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนใบเตยก็ล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นท่อนสั้นๆเช่นกันค่ะ มาเริ่มต้มกันเลยค่ะ โดยการตั้งหม้อใส่น้ำลงไป 5 ลิตรนะคะ จากนั้นเปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนแรงได้เลยค่ะ แล้วรอจนกระทั่งน้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดพล่านแบบนี้แล้วเพื่อนๆก็ใส่ตะไคร้แล้วก็ใบเตยลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ปรับไฟลดลงนะคะ จากไฟแรงให้ลดเป็นไฟกลางหรือว่าไฟกลางค่อนอ่อนก็ได้ค่ะ ปิดฝาแล้วเราจะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆประมาณ 30 นาทีค่ะ เพื่อให้กลิ่นของตะไคร้แล้วก็ใบเตยออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ หอมฟุ้งไปทั้งบ้านเลยค่ะ แล้วก็สีของน้ำที่เราได้ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆตักตะไคร้แล้วก็ใบเตยออกมาให้หมดนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือลงไปได้เลยค่ะ ความหวานสามารถปรับได้นะคะ แต่สูตรนี้แม่ซีทำหวานไม่มากนะ ฉะนั้นถ้าใครชอบหวานๆนะคะ สามารถปรับเพิ่มได้นะคะ คนให้น้ำตาลทรายละลายนิดนึงค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วก็เริ่มเดือดอีกรอบเพื่อนๆก็สามารถปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะพักให้เย็นสนิทเพื่อรอบรรจุขวดค่ะ พอน้ำตะไคร้เย็นสนิทเราก็ทำการกรองหนึ่งรอบค่ะ สำหรับขวดที่แม่ซีใช้ในวันนี้ก็จะเป็นขวดพลาสติกเกรด A นะคะ ปริมาณต่อ1ขวดเนี่ยคือ 250 ซีซี แพ็คนี้นะคะมี 150 ขวด ราคาขายอยู่ที่แพ็คละ 260 บาทค่ะ เวลาจะบรรจุขวดพยายามหากรวยแบบนี้นะคะ จะทำให้เทได้ง่ายไม่หกเลอะเทอะค่ะ เทประมาณนี้เลยนะคะ เวลาปิดฝาก็แค่กดลงไปแรงๆให้เข้าล็อกค่ะ แบบนี้เลยค่ะ สูตรนี้แม่ซีสามารถทำได้ทั้งหมด 15 ขวดนะคะ เวลาจะดื่มก็สามารถนำขวดเนี่ยค่ะ ไปแช่เย็นเวลาดื่มก็จะชื่นใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ชื่นใจจริงๆค่ะ หอมตะไคร้หอมใบเตยนะคะ แล้วก็ความหวานกำลังดีค่ะ ใครชอบทานหวานมากกว่านี้สามารถเพิ่มน้ำตาลได้นะคะสำหรับสรรพคุณของน้ำตะไคร้ใบเตยก็มีมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแก้หวัดดับพิษไข้ ลดอาการปวดและอักเสบ บรรเทาอาการจุกเสียดท้องอืด ลดคอเลสเตอรอล บำรุงผิวพรรณ ช่วยนอนหลับสบายขึ้น และอีกมากมายค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปหาข้อมูลกันนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ